You ทุกคน โอ้ได้เลยโอ้ได้เลยโอ้ได้เลย 기분이 좋으니까 음
โคตรซิ่งรู้จักอะสมเด็จแท้น้องเข้าใจอะกาดตดอย่าเกะกะหลบซามูไรแม่ไอสัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพืบภาพผู้วับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมันแล้วยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสง
เดินหน้าตึงเป็นแก๊งแก๊งมีตัวเปิดตัวแทงแทงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงปล่อยคืนนี้แบบแบดแบดเดินเต็มลำอย่างแรงแรงทั้งที่รู้พรุ่งนี้แหงหัวระน้ำเย็นฟ้าแจ้งเจ็ดแค่เต็มเครื่อง
โคตรซิ่งรู้จักอะ
고생
สมเด็จแท้น้องเข้าใจอะ
고생 고 생 고 생 고 생 고생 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 고 생 고 생 고생 고 생
กาดตดอย่าเกะกะ หลบซามูไรแม่ไอสัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซิ่งซิ่งซิ่งโคตรวิ่งวิ่งวิ่ง
고 생 고 생 고 생 고생 고 생 고 생
บอดี้เย็นเจี๊ยบ
โคตรวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซิ่งซิ่งซิ่งโคตรวิ่งวิ่งวิ่งบอดี้เย็นโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดนาฬิกาปลุกเสียงดังแกล้งแกล้งฝืนทำงานอย่างนับเงินแสนเลี้ยงลูกเมียเลี้ยงมัมเลี้ยงแดดชีวิตวัยรุ่นแม้มันข้นแค้นเกเรได้ต้องมีแบบแผนเฮียได้ดีนี่แหละคือแชมป์ขอให้ร่ำรวยใส่ทองเต็มแขนแขน
เดินหน้าตึงเป็นแก๊งแก๊งมีตัวเปิดตัวแทงแทงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงปล่อยคืนนี้แบบแบดแบดเดินเต็มลำอย่างแรงแรงทั้งที่รู้พรุ่งนี้แหงหัวระน้ำเย็นฟ้าแจ้งเจ็ดแค่เต็มเครื่อง
โคตรซิ่ง
아 요새 보네.
สมเด็จแท้น้องเข้าใจอะกาดตดอย่าเกะกะหลบซามูไรแม่ไอสัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซิ่งซิ่งซิ่งโคตรวิ่งวิ่งวิ่งบอดี้ เจี๊ยบวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซิ่งซิ่งซิ่งโคตรวิ่งวิ่งวิ่ง
Thank you everyone. Thank you so much ค่ะ
มิตรภาพไม่มีวันจางหาย อยู่ครบองค์ไมตรีไม่เสื่อมคลาย